คลิปนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทของ Honda Wave นะครับ Wave 125 LED ครับ มอเตอร์สตาร์ทอยู่จุดนี้นะครับ ต้องรื้อ นี่ออกมาครับ น็อตยึดมอเตอร์สตาร์ทมันจะเป็น หัวเบอร์10นะใช้ตัวทีเบอร์10สถานที่แคบมากครับ เป็นปิดเจครับ ตัวนี้เป็นสายกราวนะ เป็นน็อตหัวแฉก นี่เป็นสายไฟครับ คู่บวก แล้วครับ ได้มานี่ เทียบก่อน เผื่อพลาด เพราะว่าผมเอามอเตอร์ของ 110i นะ ตัวนี้เวฟ 110i เลยต้อง เทียบดูก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่ด้วยมากอะไร Honda มันใช้ด้วยกันได้นะ ที่ผมมีในร้านเป็นของเวฟ 110i เทียบดูก็โอเคครับใกล้เคียง น่าจะ เดี๋ยวสงสัยขนาดความตัว สงสัยจุดนี้ ดูนี่วัดก่อน 11 12 เกือบ13 มิล11 12 เกือบ13 มิลออกแมทกันครับ สามารถใช้กับเว็บ110i ได้ ใส่คู่บวกก่อน ครับคู่บวก นี่เป็นน็อตขั้วลบ สายดิน สถานที่ทำงานแคบมากครับ สายดินอย่าเพิ่งขันแน่นก็ได้นะขันแค่พอตึงๆมือ โอเค รอลื่นนิดนึงครับรอลื่น แล้วก็ยัดเข้าไป ในเบ้ามัน เล็งให้ดีนะครับ เข้าเบ้าครับตรงกรูน็อตเบอร์10จะค่อยใส่เบอร์10เข้าไปครับ โดนสนามแม่เหล็กของ ขดลวด ดูดน็อตเรา แมทกันพอดีเลยครับ ใช้มอเตอร์สตาร์ทของเวฟ110 i ได้ครับ เสร็จแล้วอย่าลืมน็อต ล็อก สายดินครับเมื่อกี้ผมขันแค่ตึงตึงเฉย นี่ล็อกให้แน่นเลยนะ สายกาวครับ โอเค test เลย ก็มอเตอร์สตาร์ทของ เวฟ110 i ตัว LED เอ้ยเวฟ125 i LED น่าจะปี 2022 2023 เนี่ย สามารถใช้ มอเตอร์สตาร์ทของเวฟ110 i ได้นะครับ กันพอดีเลย เช็คน็อตทีนึงแน่น ก็ ใครใช้ Honda Wave 110 i ตัวปี 22เอ้ย 125 i ปี 2 23 เนี่ยก็ถ้ามอเตอร์สตาร์ทเสียก็ สามารถ match กันกับของเวฟ110 i ได้นะ ให้ชมเป็นแนวทางนะ